มาหวานแต่วันเสาร์
เพราะบ่อนนี้มา60
จ้าจ้า
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูแปลงนาของเรานะครับ ตอนนี้ก็ ทำการหว่านปุ๋ยแล้วเพราะว่าฝนตกน้ำดีและข้าวก็ได้อายุแล้วนะครับ นี่หลังจากที่พาเพื่อนๆมาดูก่อนหน้านี้ข้าวมันก็จะเพิ่งหว่านเนาะก็จะแห้งๆแห้งตอนนี้เราก็ผันน้ำเข้าตอนนี้ข้าวก็เริ่มโตแล้ว อายุก็ประมาณเดือนละกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่การให้ปุ๋ยนะครับ ตอนนี้เราก็มีทีมงานมาหว่าน เนาะซึ่งปกติก็จะใช้ทั้ง เดี๋ยวนี้ก็จะมีคนหว่านรถหว่านนะครับ ตอนนี้แล้วก็โดรนด้วยนะ แต่วันนี้เราก็ใช้คนเพราะว่าทีมงานของเราก็ว่างแล้ว ปกติเราก็จะเน้นคนเป็นหลักนะครับ ก็คนก็จะ เขาก็จะคิดเป็นลูกลูกละ80 บาท นะ แต่ถ้าเป็นโดรน ก็คิดเป็นไร่ไร่ละ70ถ้าโฉเฉลี่ยแล้วคนหว่านก็ราคาก็จะย่อมเยาวกว่านะครับ แต่นี้แรงงานก็หายากเนาะ แต่เราก็จะพยายามใช้แรงงานให้มากที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานของเราป้าๆก็มากันแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเนาะ นี่ โอ้วันนี้ดี อากาศดีไม่ร้อนด้วย ก็เลยไปดูกัน ตรงนี้ที่ <coughs> ไม่ค่อยขึ้น แต่มันก็จะมีขึ้นเพิ่มนะครับ ที่เรามาซ่อมไว้ แต่ตอนนี้มันก็จะ ดูล้มแหลมล้มแหลมแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะหนาขึ้นเพราะข้าวเขาก็จะแตกกอได้เนาะ นะฮะนี่ ปุ๋ยที่หว่านไปก็ ต้องหว่านตอนมีน้ำถ้าไม่มีน้ำมันก็จะ ไม่ดีเนาะปุ๋ยต้องหว่านตอนมีน้ำเพราะมันก็จะกระจายตัวได้ดี
เร็วเร็วเร็ว
ตอนถูกว่า
<laughs>
พอมาพอนะพี่แหลมนี่น้อยนึงมา โอ้ย
แข็งแรงจริงนะฮะ
มันแรงเท่าไหร่ แหมจะให้มาหวานแต่วันเสาร์ วันเสาร์เขาไปลงขึ้นทะเบียนกันแล้วไปรับของแจก
<laughs>
ไม่มีเวลา
ดู ลีลา
จะเต็ม62อยู่เราทั้ง
โอ้โห เป็นไง เป็นไงเป็นไง
ที่เดียวกันหมดเนี่ยตะนงตะน้อย
นี่ใช่
ตะน้อย63แล้ว เอาใครจะลงก่อน หนูเนี่ยแหละ เออ พันหกต้น
เพราะบ่อนนี้มัน60 65ใช่ไหม
โอ้ยกลัวบ่ายโมง
สองไร่หน่อย
2 ไร่หน่อยๆ
จ้าจ้า
นี่
จ้าจ้า
ให้หาไปทำท่าไหน พวกรู้ได้แต่ทะเลาะกันเองกว่านะ
ตรงนู้นยังไม่ได้หวานใช่ไหมครับ
หวานหมดแล้ว
อ๋อไล่มาแล้ว
ยังอยู่อันหนึ่ง เนี่ยอันใน หัวเนี่ย
เอาแต่ตรงนู้นไล่มาแล้ว
หวานมาแค่กระสอบตั้งอ่ะ ยาเดี๋ยวไป หน้ากัดอีกกระสอบหนึ่งนะตรงกันแน่ ผมสั่งไว้150ก้อน
นี่นะฮะ หน้าที่ของเราก็คือการ เก็บ กระสอบให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เอาไว้ใช้งานได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นกระสอบในหรือกระสอบนอกเราก็แยกไว้ก่อน กระสอบในที่เป็นพลาสติกก็สามารถที่จะไป ใช้ประโยชน์ไปตอนกิ่งไปหุ้มต้นไม้ ส่วนกระสอบอันนี้ก็จะเอาไว้ใส่ข้าวปลูก ใส่ข้าวใส่อะไรต่างๆนานาเพราะอายุการใช้งานมันก็ไม่เยอะเนาะ ปี2ปีมันก็พอดีกับที่เราต้องหว่านปุ๋ยหว่านข้าว ตลอด เนี่ย นี่แหละ อาชีพของเราหน้าที่หลักของเรา คือเคลียร์กระสอบ เก็บให้เรียบร้อยนะครับ เพราะถ้าเก็บเรียบร้อยเดี๋ยวพอรถมันไปมันก็จะหลุดจะลุ่ยเนาะเสียดายมีประโยชน์ใช้ประโยชน์ได้ หลากหลายใส่ขี้งัวใส่ ทุกอย่างนี่ โอเคตอนนี้ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับก็หว่านหมดทั้งแปลง60ไร่นะฮะพอหลังจากนี้เราก็จะ ปล่อยให้ข้าวเขาเจริญงอกงามไปตามอายุเขาของ
เอาไปลง ไม่ใช่ของข้าว รอบ
วันนี้มีต่อไหมเนี่ย มีต่อไหมวันนี้ ไม่